ได้มา
เคยเห็นดอกเก๊กฮวยไหมนั่นน่ะเก๊กฮวยอ่ะไปดูสิ
เจอบ้านแล้วครับ
ดอกสดๆอ่ะ
ไปดูแก๊กมาครับ
เยอะค่ะดอกฮวยค่ะ ไม่ใช่นางเก๊กฮวยนะคะ
นี่ครับ
ดาวดาวเรืองลูก
ระวังงูนะฮะ
อันนี้ดอกดาวเรืองครับ อันนี้ดอกกุหลาบค่ะ
อุ้ยดอกกุหลาบสิ
ดอกเก๊กฮวยไปทางไหนอะคะ
เราไปดูไก่กันดีกว่า
น้องจะดูดอกเก๊กฮวย
ไปยังไง
ก็ดูยังไง
เป็นตลาดน้ำ
มาทางนี้ค่ะ
โอเคครับ โอ้ย
เป๋า
น้องปลายใส่หมวกจะได้ไม่ร้อนอ่ะ
ไม่ไม่ไปใส่ไม่ทัน
โอเคครับ ตามผมมาเลยครับ
ตามตาม
เดี๋ยวเราจะไปข้างในบ้านกันนะครับ
มา เออมีเกณฑ์นกเขาด้วยอะค่ะ
โอเคครับ ผมจะตัดคลิปผมจะได้เดินเข้าไปในบ้านนะครับ โอเคครับ ตัดเลยนะครับ
ไหนอะดูนี่มันคืออะไรอะมันเหมือนดอกจานอะ
นี่แม่
ของจริงนะเนี่ย
จะจับน้ำแตะนิดเดียวมันร่วงเลยมันเป็นเหมือนดอกจานสีแดง แต่นี่มันไม่ใช่ดอก
นี่
แม่
ลัก
พวงนี้สวย
แม่
ลักษณะมันเหมือนดอกจานนะนี่ของจริงนะเนี่ยโอ้โห
แม่
ยังไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนคันด้วย
แม่
เออ
โอเคนะครับ
โอ้ยเนี่ย
อันนี้ไม่เคยเจอที่ไหนเลย
จะได้ จะได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จะได้เข้าบ้านอันนั้นนะครับ
เปเป้ลองจับดูสิ
ได้
เป็นไงอะ
เราเรียกปะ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 อุ้ยอะไร อ๋อ มันเกี่ยวกันแบบนี้ มันเกี่ยว
ไม่ไม่มันเป็นแบบมันเกาะมันอันนี้มันไม่ได้เลยนะ
โอเค